โอน
กลับไปข้างหลังได้ไหมไม่ได้ โอ้หมอนี่มัน ที่อยู่ในความทรงจำของ ผมขาวคนนั้นนี่นะ
จากสู้ อืม บอกเลยว่าฉากสู้ฉากนี้เนี่ยแบบอลังการนะ คือแบบอยากให้อนิเมะเป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำไป
<laughs> ของแท้ของแท้
ดูดิ
โอ้ เอ้ยหัวทางนี้มาถึงขีดจำกัดแล้วจะว่าไป
The Internal Security Agency, to Grandmaster Liang, and to me.
หิว
I went to Jinzhou to execute him. But at the time, he wasn't what they claimed. It was only later that he fell to the Threnodian's influence. For the lives lost in that battle because of him, death is too light a punishment. But it's what I can give him, and what I must.
Come now, lad. You missed this ship to Mingzhou and you're waiting till morning.
They call you Rover. You are not without a home. You are a blade with a sheath.
เพลง background นี่มันอะไรเนี่ย
นักตอนท้ายนี้กำลังเจอเพลง background พอดีเลย
เจอกันที่นั่นนะ จบ เนี่ย Open Browser Open Browser ดีกว่ามั้งเนี่ย
มันบอกให้ด้วยนะว่า tier เท่าไหร่
ฮะ อ่า เฮ้ย เกือบดีแล้วนี่ คี damage
เกือบดีละกี้ มันขยันปั้นขี้เลนหน่อย
ก็รู้สึกโอเคแล้วนะตามจริง ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ตรงนี้
ย่อยนะ
ตามนั้น
ปลาอะไรมันอยู่ในฐานควีนวะ
ที่เธออาศัยอยู่ในสถานที่ที่หรูหราเช่นนี้ ขออนุญาต ขอพูดหน่อยได้ไหม ไปครับท่าน
โอ้
พวกนาง
โอเคเราตาย
วันนี้ฉันอยู่ที่นี่ในฐานะครูของเธอไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น นั่นคุณทำให้ผมกังวลด้วยเหตุผลหลายประการ
ตัวระเบิดเลย กูมองพวกมึงมองเห็นไอ้เหี้ย ตัวระเบิดเลยเหรอไอ้
Heavy Armor รู้เลยใคร โอ้โห ระเบิด
ระเบิด
โตอันนี้ไง ดูโต้ดูมันได้เลย ขั้นสามอันนี้ขั้นสามแล้วก็ ว่าไงนะ โอ้โต
หืม
มันเหมือนเกมทั่วไปเลย ที่แบบ นั่นแหละ damage ล้วนแล้วกัน E เพื่อ save T เพื่อ teleport T ค้างด้วย shift ค้างเพื่อวิ่งแต่ถ้ากดทีเดียวจะเป็นการหลบ หรือกลิ้งนั่นเองเอ้ยเมื่อกี้อะไร อ๋อ SP อาริกาโต แบบนี้แล้วกัน โต
ว่า เดี๋ยวแล้ววิดีโอมึงเล่นได้ไงเนี่ย
ทำไมไอ้คอนเซปต์นี้ เพิ่งเคยเห็นเอามาใช้จริงนี่แหละ ไอ้ไดโนเสาร์ถืออาวุธเนี่ย
ทางนี้เห็นตอนนั้นเนี่ย
ตอนที่มันไอ้นี่ยังไม่ได้เป็น demo ใช่ ยังเป็นภาพบ้านี่อยู่
ไป ปีไป เดี๋ยวนะไอ้นั่นมัน
ถือเคียวเหรอ มานี่
อย่าเข้าใกล้จะดีกว่า
ถือเคียวดิ
เลือดเต็ม
เอาทีเดียวนอนเลย
ทางนี้มองหลอดเลือดเต็มอยู่คือแบบ
ลืมดูใช่ไหมทางนี้
เออ
เลือดเป็นศูนย์เลย
อุ้ยแรงนั่นน่ะ
นี่ไงเรียบร้อย เลือดเหลือ2
แต่อัปเกรดจากเดลสองตัวนี้มาหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ เอาอันนี้ก็ได้อะ ค่ามันเป็นยังไงกดเลข1อะ ง่ายๆอย่างนี้เลย อันนี้คืออะไรวะ Skill point อ๋อ ได้อีกอันหนึ่งอะ
โอ้แม่ง
อะไรอะ
ไม่ใช่เลย คลิปช็อตที่มันทำขัดใจเฉย มันอีกนิดเดียวจะได้เห็นช็อตดีๆแล้วอะแต่ไม่ได้เห็นอะไรวะนั่นน่ะ
นี่มัน ตัวอะไรนี่
เดี๋ยวไอ้นั่นมีพลังสายฟ้าหรือเปล่า <laughs> ไม่มีเลือดเดม ไม่ใช่บอสนี่หว่า
อืม
เลือด เดี๋ยวย่อยสลาย
ถ้าจบ demo มันจะขึ้นจบ demo ใช่ไหม ตก
เออ
ถ้าจบ demo มันจะขึ้นจบ demo ใช่ไหมว่าตัวใหญ่มาก
ที่แน่ บางทีมันอาจจะไม่ให้เราสู้อาจจะจบตรงนี้เลยก็ได้ ลองไปดูนะ
โตคิดว่าข้างหน้านั่นบอสหรือเปล่า
<laughs>
Unbreakable Attack ขึ้นมาอย่างนี้
บอสสิ <laughs> เดี๋ยว
อุ้ย
damage ได้มัน เป็นปกติของเพื่อนเลยนะ
เฮ้ย กันไม่ได้ อ้อ อันนี้มีสิ่งที่อยากรู้ พวกนี้ไป หาอาวุธกันจากไหน เอาไอ้บ้า อ้าย ได้มา4อุ้ย Unbreakable ทำอะไร อุ้ย โดนแน่ ไป เรียบร้อย ไงต่อ ยังมีต่ออีกเหรอ หืม โอ้ นี่มัน อะ ถือไดโนเสาร์เป็นอาวุธเอง ว่าแล้ว อุ้ยบ้าเอ้ย ดูยากจังเลย
ภาพอะไรอยู่
โอ้ย
หลับเลย
จริง
เอ็ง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 อยู่แม่ง
<laughs> ประมาณนี้แล้วกัน เป็นไงรอบนี้จะ overpower เลยฮะ เพราะนั้นอาวุธจริงๆมันน่ะ
นั่น <laughs> โดนโดน โดนเลย
นี่ไง
โดน
โว้ย ได้นะ นี่แน่ เอ้ยหลอกดาว นี่ไงรู้จักใช่ไหม overpower ไอพวกฟาร์ม stat ตัวเองได้มันโกง <laughs> อันนี้คืออะไร ลองพังมัน โอ้
New sword ยิบยิบ pick it up
อ้าว thank you for playing.
อ้าว นั่น <laughs> โดนเกลียเลยว่าแล้วมันต้องแบบหักมุมอย่างนี้มันต้องมีสักช็อตหนึ่งที่โดนหักมุมอย่างนี้
Demo จบเลย